ไตอะเหลือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ระยะสุดท้ายแล้วต้องฟอกเลือดทานยาวันละสิบเม็ดมื้อหรือ หกเจ็ด เม็ดวันละสามมื้อ
เยี่ยวเป็นสีแดงค่ะ ปวดจนเดินไม่ได้จนคานสี่ขาเลยแหละค่ะ
ขาเขออะไรมันบวมขึ้นเบอร์เบอร์บวมแต่จับนี่มัน ไม่มีเนื้อนะจะเป็น ยวบยวบลงไปจับลงไปแล้วมันจะบุ๋มลงไปก็หมอเขาตรวจเลือดไปเขาบอกว่าเอ๊ะทำไมบวมจังเลยไตอะเหลือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะระยะสุดท้ายแล้ว อีกประมาณกลางๆปีก็ต้องฟอกเลือดเพราะว่าตอนนั้นทานยาวันละสิบเม็ดมื้อหรือ หกเจ็ด เม็ดวันละสามมื้อไตทำงานหนักมากเลยไม่ไหว ก็สามเดือนออกมา น้ำหนักลดไปเลยคนยังตกใจเลยเอ๊ะทำไมผอมจังเลยเราก็เออผอมสิดีมันไม่บวมบวมแล้วลำบากลดไปสิบกว่าโลก็ดีใจอะไม่บวมบ้างเขาก็บอกเออดูแลตัวเองดีนะอะไรนะ อ่าไม่ต้องมาแล้วล่ะสองเดือนหรือสี่เดือนเขาเจอกันไม่เห็นเขาพูดแล้วว่าต้องฟอกต้องฟอกก็ดีใจเหมือนกับว่าระบบภายในมันฟื้นตัวลูกสาวลูกชายก็บอกว่าเออแม่ดีขึ้นนะอะไรนะ
ปวดเอวแล้วก็ปวดขาเยี่ยวเป็นสีแดงค่ะ ปวดจนเดินไม่ได้จนคานสี่ขาเลยแหละค่ะ ปวดจนเป็นไข้อะแล้วก็หน้าก็มืดตัดสินใจไปหาหมอ หมอก็บอกว่าเป็นไตไตอักเสบเครียดจนกินข้าวไม่ได้นอนไม่หลับจนโทรมลงเดินเหมือนกับลมพัดน่ะ ตอนนี้ดีขึ้นมากเยอะค่ะ ปกติทุกอย่างร่างกายก็แข็งแรง แข้งขาก็ไม่ค่อยปวด จะกระชุ่มกระชวยขึ้นมา ผิวพรรณแล้วนี่มันจะแน่น ผมที่เคยร่วงก็ไม่ร่วง ตาก็แจ้งมองไปไหน อ่านหนังสือก็ได้ ตัวเล็กๆก็มองเห็น ไปตลาดก็วิ่งขึ้นรถเมล์ สองบ่าพายสองมือหิ้วก็หิ้วได้ แข็งแรงขึ้นมากเลย เพราะว่าเราไม่ปวดหัวไม่ปวดอะไรแล้ว กินได้นอนหลับ ฉันก็สบายใจแล้ว